ยุคสมัยที่ผลัดเปลี่ยน ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป แต่การศึกษานั้นสำคัญไม่มีวันเปลี่ยน มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดแพร่ เปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาตรีใหม่ เรียนอย่างอิสระ ไม่บังคับการเข้าชั้นเรียน สามารถเรียนผ่านสื่อออนไลน์ได้ เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ 19 เมษายน ถึง 11 กรกฎาคม และที่มหาวิทยาลัย ตั้งแต่ 4 มิถุนายน ถึง 11 กรกฎาคม 2564 โดยเปิด 4 สาขาได้แก่ สาขาวิชานิติศาสตร์ สาขาวิชาการจัดการ กลุ่มวิชาเอกบริหารรัฐกิจ สาขาวิชาสื่อสารมวลชน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 054 531 870 ถึง 1 ต่อ 105 หรือ www.phrae.ru.ac.th อิสระแห่งการเรียนรู้กับอนาคตที่สดใส เลือกมหาวิทยาลัยรามคำแหง